ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับ skill เซต4ของสำนักแพรเสื้อแพรนะครับวันนี้ก็เป็นพี่ Danny นะครับ Kunglao นะครับ ครับ ก็ skill ของเซต4สำนักเสื้อแพรก็ต้องให้ คนในสำนักอธิบายนะครับ ก็พี่ Danny เชิญเลยครับ skill ไหนก่อน skill buff ก่อนก็ได้ครับพี่
เดี๋ยวผมจะบอกไว้ว่าใน skill ของเสื้อแพรเซตซีนะครับ โดยรวมก็คือมันจะเป็น skill ที่เอาไว้ burn เลือดคู่ต่อสู้ล้วนๆเลย ครับ
burn เลือด
เริ่ม เริ่มจากคุยเรื่อง buff ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมบอกถึงเรื่อง buff ก่อน
อ่าฮะ
buff ก็คือ ท่านี้ฮะยืมมือใช้งาน ปักลงไปแล้วดึงขึ้นมา
โอเคครับ
buff ของมันก็คือว่า มันจะติดหมายถึงว่ามันจะติด stack ขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าความคลั่งโลหิตนะฮะเพิ่มทีละขั้น ถ้า up จนถึง
ความ คลั่งโลหิต
ขั้นสี่แล้วใช่ฮะถ้า up จนถึงขั้นสี่แล้วขั้นเต็มมาแล้วมันสามารถซ้อนได้10 stack ครับ
10 stack
ใช่ stack นี้ในที่นี้หมายถึงว่ามันจะเพิ่มในการดูดเลือดเพิ่มขึ้น20%ทุกครั้งเวลา ที่โจมตีโดยเป็น ulti ของมันนะครับมันจะดูดเลือดได้เยอะขึ้น
ครับผม
อืม แล้วหลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดใช้ ulti ไปแล้วความคลั่งในที่เป็น stack เนี่ยก็จะหายไปเลย
อ๋อ
อืม
โอเคครับ ก็
โอเคเนาะ ครับ
มารีวิว skill แรกกันเลยครับ
skill แรกที่ผมจะให้ดูก่อนอันแรกนี้มันจะเป็น skill เจาะการ์ดนะครับ
จอการ์ดใช่ไหมครับ ผมต้องกันการ์ดไหม
ครับกันการ์ดไปเลยครับ
โอเค งั้นต้องตีก่อน อ่ะ กันละ
โอเค skill นี้เขาเรียกว่าเลือดกระจายนะฮะ คือท่านี้
จอการ์ดก็น่าจะติดผลทลาย จะทำลายลดลง แล้วก็จะค่อยค่อยฟื้นฟู ก็เหมือนกับจอการ์ดทั่วไป
ครับ
มีความสามารถพิเศษอะไรไหมครับ
อีกทีนะฮะให้ดูอีกทีหนึ่ง ฟัง
โอเคครับ ก็จะกันการ์ดไม่ได้นะฮะ ก็เป็น skill ปกตินะครับ เหมือนทลายการ์ดนั่นเองนะฮะ
มันจะมีเพิ่มมาก็คือว่ามันจะอานุภาพในการป้องกันนะครับมันจะค่อยๆลดลงแต่ค่อยๆฟื้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งหลังผ่านไปได้ช่วงระยะหนึ่ง
อืม ครับผม
skill ที่สองนะฮะ เป็น skill ที่ต้อง ใช้เป็นอย่างมากในการโจมตีเป็นทั้งระยะกลุ่ม
ระยะปุ่ม
ครับ
อ่ะลองดู
เป็น skill ที่โจมตีในระยะไกลด้วยและเป็นกลุ่มนั่นก็คือ skill เลือดล้างผาทาน เป็น skill ลัดนะครับ
เดี๋ยวสัก อ่ะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับขอกินหน่อย
ครับ
โอเคครับ
skill ตัวนี้นะฮะมันจะเป็น skill ที่เอาไว้ลัดคู่ต่อสู้
อืม
หลังจากนั้นก็คือ จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย burn เลือด
เบิร์เลือด
ใช่ติดต่อกันประมาณ6 วินาที
อืม
และเป็น skill ที่อยู่ค่อนข้างในระยะไกลด้วย
โอเคครับเรามาลองเลย
เดี๋ยวผมลองดู
อืมเป็น skill ที่รวบด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
burn เลือดด้วยแล้วก็เหมือนเราถ้าอยู่บนหมู่เนี่ยแล้วก็จะสามารถรวบได้แล้วก็ทำให้เพื่อนมาต่อ combo ได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะไกลประมาณเท่าไหร่อ่ะขนาดนี้
อ่าโอเคครับ ก็ประมาณไกลไกลมากนะครับผมว่าไกลไกลมาก
ค่อนข้างไกลอยู่ น่าจะประมาณ20
ช่วงวอลสำนักนี่ก็ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับ skill นี้
ครับ
รวบได้แล้วก็ให้เพื่อนซ้ำต่อนี่จะโกงมาก
ครับ skill นี้ถ้าจะให้แรงจริงก็คือมันต้องเน้นไปทางของสมดุลนะฮะค่อนข้างเยอะอยู่
อืมสมดุลใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะ
โอเคมี skill อะไรอีกไหมครับ
มีฮะมี skill ต่อไปก็คือ skill ฆ่าล้างบาง
เอาเลยครับ สำหรับ skill นี้เป็นไง
ฆ่าล้าง ฆ่าล้างบางนี่ก็คือมันจะเป็นการโจมตีหนึ่งครั้งแต่ว่ามันจะเป็น skill ดึงซึ่งอยู่ในระยะไกลเหมือนกันฮะเราจะดึง หมายถึงว่าเกาะศัตรูเสร็จเราจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูเลย
เป็น skill ดึงเหมือนกันใช่ไหม
นี่ฮะ
อ๋อโอ้400 เลยนะนี่อันเต็มป่ะเนี่ยครับขั้นห้าใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่เต็มฮะมัน up ได้ถึงขั้นสี่ฮะผม up ได้แค่ขั้นสามอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธงจะหมด
ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งธงจะหมด โอเคพี่ตั้งใหม่
ครับ
โอเคครับ
เอาละ
ดึงเลย
พูดถึง skill เมื่อกี้นะฮะ skill เมื่อกี้ก็คือมันค่อนข้างที่ใช้ในดึงในระยะไกลแต่ว่า
ต้องกระโดดด้วยใช่ไหมครับถึงจะดึงได้
ผม ไม่ต้องกระโดดฮะ
เมื่อกี้กระโดด
แค่อยู่ในเนี้ย
โอเคเหมือนดึงเข้าไปหานะเหมือนสลิงดึงเข้าไปหา
ครับ แต่ skill เนี่ยมันจะโดนสวนได้ง่ายเลยจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่กันนะครับ
จริง จริงจริง
เว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าค่อยคู่ต่อสู้ก็จะตาย
เหมือน แล้ว skill ปั่นนะพี่
พยายามหนี
skill ปั่นของไอเสื้อแพรแบบดึงเข้าไปแล้วปั่นได้ไหมแบบนั้น ไม่ได้อะคนละ skill กัน
ปั่นปั่นปั่นคนละเซตกันครับ
อ๋อคนละเซตกันก็มันก็ delay ใช่ไหมโอเค
ครับ ครับ
เอาต่อเลยครับ
skill ต่อไปก็คือดาบวาวเหงาเลือดลม
อ่าฮะ
skill ที่เขาเรียกว่าถีบยอดหน้าฮะ
ทีแล้วนะ
ถีบยอดหน้าและ burn เลือด
อ่ะไหนลองดูไหนลองดู
เป็น skill ที่ ล็อกคู่ต่อสู้
อือหืออือหือแล้วก็ฟันไปสองทีนะครับ
ครับถีบยอดหน้าแล้วฟัน
อ๋อ skill นี้ก็ burn เลือดประมาณ5
burn เลือดด้วย
วินะครับเกือบ5 วิ
ครับ
ครับ
6 วินาทีนะฮะ อีกรอบหนึ่ง
ครับผม โอเคอีกรอบหนึ่ง อ๋อฟันไปสองทีนะครับแล้วก็ burn เลือดหกวินาทีนะครับ แล้วเหลือ skill อะไรครับ
มีเหลืออีกประมาณสอง
ulti ใช่ไหม
skill ฮะ
โอเคครับเดี๋ยว ulti ค่อยเอาไว้ท้ายเลยนะฮะ
อีกประมาณสองสาม skill
skill ต่อไป
skill ต่อไปนะฮะ skill ศึกเลือดแปดทิศนะครับ เป็นการเอามีดปักลงพื้นทีหนึ่ง เป็น skill ที่ถือว่าค่อนข้างหนักอยู่แต่ว่ามันออกช้านิดหนึ่งนะฮะไม่นิดนะออกช้าค่อนข้างเยอะอยู่
อืม
หลังจากที่ผมรวบไปแล้วนะฮะก็คือ skill ต่อไปที่ผมจะยัดลงไปก็คือ skill เอามีดปักพื้นมันเป็น skill หมู่ด้วย
ครับไหนลองดู โอเคครับ
นะฮะ ปักเสร็จแล้วทำให้คู่ต่อสู้ล้ม
โอเคครับต่อไปเป็น skill ulti ใช่ไหมครับ คือ
ยังฮะ
อ่า
skill ต่อไปก็คือเป็น skill ฆ่าไม่เว้น
อืมยังมีอีกเนาะเยอะ
มีฮะ ซึ่งค่อนข้างเป็น skill ที่ค่อนข้างหนักอยู่โจมตีทีละครั้งนะฮะแต่ว่า คือ skill ตัวเนี้ยถ้ามันจะได้ผลจริงก็คือต้องให้เลือดคู่ต่อสู้เนี่ย อยู่น้อยอะปริมาณเลือดน้อยเนี่ยการโจมตีเนี่ยค่อนข้างแรง
อ่ะลองตีดู ลองตีดูครับ
ผมให้ดู
เดี๋ยวเอาตอนแรกก่อนอ่ะ400ใช่ไหม
ครับ
อ่ะต้องตีให้เลือดผมเหลือน้อยใช่ไหมอ่ะตีลองตีดู พี่ Danny ต้องลอง combo ก็ได้ครับ วิธี combo เป็นยังไงครับcombo เลยครับ combo ติดกันเลยนะ ของเสื้อแพรครับ รวบก่อนนะ ก็ พื้นนะครับ อ๋อ คือใช้วิธีรวบแล้วก็เข้ามาเตะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปากดาบเอาปากไอเอาดาบปักลงพื้นนะครับ แล้วก็ฟันแล้วก็ถีบยอดหน้า ทีหนึ่ง โอเคครับในเลือดเหลือน้อยแล้วครับพี่ลองใช้ skill ดูฮะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น ulti ใช่ไหมพี่
ครับ
เดี๋ยวผมตีให้มัน ulti ก่อนแล้วกัน ได้แล้วบอกครับพี่
อันติแล้วครับ
อธิบายไปก็ได้ulti อธิบายไปก่อนก็ได้
ผมจะให้ดู buff นะฮะตอนนี้ buff ที่เป็น buff ตั้งแต่ตอนแรกที่ให้ทำแต่ตอนแรกฮะมันขึ้นเป็นเต็ม10ละของผม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมจะ
อ่าฮะนี่
ใช้ ulti เลย
ความคลั่งโลหิตนะครับ ขึ้น10 แล้วนะฮะตรงนี้
อ่าฮะ เดี๋ยวผมจะ ulti เลย
นี่เมาชีโอเค กระซวกไส้นะครับ
ครับ
ก็โอ้โหแรงเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับเสื้อแพรนะครับ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
อันติ ulti นะฮะมันจะช่วยในการ ดูดเลือดด้วย
ดูดเลือดด้วยนะ
แต่ว่าต้องให้คู่ต่อสู้ไม่กันนะฮะ
คือต้องแบบ ไม่กันใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดถ้ากันไว้
ไม่จัดกะใช่ใช่
คือถ้ากาดไว้ก็คือว่ามันจะดูดเลือดไม่ได้
อ๋อครับผม
ครับ
ครับ
ดูดเลือดได้ประมาณ35%
35% ก็เยอะนะ
ครับ
สลานเท่าไหร่เอง โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับ trick skill 4ของเสื้อแพรนะครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ Danny มากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นของสำนักอื่นนะครับ ต้องเลือกมาก่อนนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ